สรุปข่าวสารแมนยูประจำวันที่ 22 พฤษภาคมกับช่องอลันแมนแฟนแมนยูโดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีเอาไหม 120 ล้านปอนด์บวกลินการ์ดหรือหมากเอาเคนไปเลย โดยสื่อในอังกฤษเผยว่าหากแมนยูแนบลินการ์ดหรือมาซิยาลบวกเงิน 120 ล้านปอนด์ก็เอาแฮร์รี่เคนกลับโอลด์แทฟฟอร์ดไปได้เลยนะโอเล่เผย 3 ตำแหน่งที่ต้องเสริมด่วนในซัมเมอร์นี้ นั่นก็คือปีกขวาอย่างจอร์แดนซันโชเซนเตอร์ฮาล์ฟอย่างราฟาเอลวาราน และกองกลางตัวรับอย่างดีแคนส์ไลท์ถ้าเกลเซอร์อยากให้ผีเรายิ่งใหญ่จัดให้นะโอเล่ด่วน ผียังติดตามถามถึงสถานการณ์ของ CR7 โดยแมนยูยังไม่ล้มเลิกแผนที่จะดึง CR7 กลับมาเบ่งกล้ามโชว์ในโอลด์แทฟฟอร์ดรอกันหน่อยนะจ๊ะเด็กผีไบยี่สุดดีใจนี่ไงแมตช์ชิงในฝันของผม โดยตัวเขาเผยว่าถึงบียาร์เรอัลจะเป็นต้นสังกัดเก่าของผม แต่ผมจะไม่อ่อนข้อให้พวกเขาเป็นอันขาด และผมจะชูถ้วยยูโรปาลีกต่อหน้าพวกเขาทำให้ได้นะพี่เข้ม ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า